เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวนะ
<laughs> จ๊ะเอ
ส่วนน้องที่อยู่ประจำคอกแบบนี้นะคะพี่ควานก็จะทำความสะอาดคอกนะคะกวาดสะอาดสะอ้านนะคะในยามเช้าแบบนี้นะคะ
๋ ดวงตาน้องมองไม่เห็นนะคะ หวานหวาน
หวานหวานอยู่กับพี่หมึกนะคะ พี่หมึกสวัสดีค่ะ
หวานหวานบางหวานหวานมิดเลย ตอนนี้พี่ควานทำความสะอาด คอกอยู่นะคะ
ในช่วงเช้านะคะกิจวัตรของพี่ควานถ้าเกิดว่าอยู่บริเวณหลักมัดในป่านะคะพี่ควานก็จะไปรับช้างออกมานะคะแล้วก็ทำความสะอาดหลักมัดด้วยนะคะรวมถึงพาน้องไปอาบน้ำก่อนที่จะไปประจำจุดต่างๆในกิจกรรมการท่องเที่ยวของเรานะคะเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวนะ
<laughs> จ๊ะเอ
ส่วนน้องที่อยู่ประจำคอกแบบนี้นะคะพี่ควานก็จะทำความสะอาดคอกนะคะกวาดสะอาดสะอ้านนะคะในยามเช้าแบบนี้นะคะ
๋ ดวงตาน้องมองไม่เห็นนะคะ
เป็นช้างตาบอดสนิทนะคะแทบจะทั้งสองข้างเลยนะคะช้างบริจาคจากท่านพระครูออสวัดเจดีหลวงนะคะน้องแสนหวานนะคะหลายๆท่าน FC ของเราน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ปะแป้งแต่เช้าเลยนะคะยังไม่ได้อาบน้ำนะคะมีขาวเป็นจุดๆนะคะสำหรับน้องแสนหวานของเรานะคะ สำหรับช้างเนี่ยการเล่นดินเล่นโคลนเป็นเรื่องปกตินะคะน้องชอบเวลาฝนตกเนื่องจากว่าช้างเป็นสัตว์ขี้ร้อนนะคะขอบพระคุณสำหรับดาว100ดวงนะคะ มีคนชื่อโปรดปรานเหมือนฉันด้วยเหรอ ใช่ไหม
ไม่มี ไหน
เนี่ย
อ๋อเหรอชื่อปวดปานเลย
ใช่มีชื่อโปรดปรานเหมือนกันเหรอคะ
<laughs>
คนชื่อนี้มีแต่คนหน้าตาดีเท่านั้นแหละค่ะดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ
ว้าย <laughs>
วันที่17นี้นะคะอย่าลืม Happy Birthday บารันนะคะว่าอย่าให้โยกันด้วยนะคะวันที่17กุมภาพันธ์นะคะสำหรับน้องบารันทำไมบางคนเนี่ยได้ยินชื่อน้องแล้วจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมชื่อน้องแปลกจังเลยนะคะเป็นภาษาอะไรบารันเป็นภาษาอินโดอารยันนะคะแปลว่าฝนเพราะว่าน้องเกิดในคืนวันที่ฝนตกนั่นเองนะคะ17กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะฝนตกวันที่16แล้วก็17เลยนะคะฝนตกยาวๆนะคะในช่วงที่น้องเกิดนะคะ
ไปไหนละ
ดูพุงนะคะ
ตืด
มองไม่เห็นแต่ว่าเรื่องกินไม่เป็นอุปสรรคนะคะ เพราะว่าจมูกของน้องช้างนั้นมีประสาทสัมผัสที่ดีมากเลยนะคะเขาสามารถยกงวงแล้วก็ดมกลิ่นได้ไกลหลายกิโลเมตรเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับ 1,072 ท่านแล้วก็ดาว500ดวงนะคะปรบมือค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่เห็นไหมมีแอดมี FC ชื่อโปรดปรานจริงๆด้วยชื่อเหมือนกันนะคะเราต้องสวยเหมือนกันแน่ๆเลยนะคะ ต้องหน้าตาดีแหละค่ะคนชื่อนี้นะคะ ถ้าจะให้หัวหน้าจุ้ยลงอาบน้ำกับช้างต้องทำยังไงคะ
ว้า
โอนอัดฉีดมานะคะอัดฉีดมาถ้าอยากเห็นหัวหน้าจุ้ยทำอะไรก็อัดฉีดมานะคะเป็น
ไม่มีชุดเปลี่ยน
<laughs> บิกินี่ไหมคะหรือว่ายังไงคะที่ให้ลงอาบน้ำกับช้างนะคะระบุให้สเปคมาให้ชัดเจนนะคะ นะคะ แอดน่ารักนะคะขอบคุณมากนะคะถึงเราจะไม่เคยเจอหน้ากันแต่เวลาเจอหน้าให้กรี๊ดดังๆเลยนะคะถ้าเห็นแอดโปรดนะคะถ้ามามีโอกาสมาเที่ยวที่นี่นะคะเห็นหน้ากันให้กรี๊ดให้ดังๆเลยนะคะ
กรีดให้ดังนะคะ เรียกชื่อแล้วกรีดให้ดัง
พี่หมึกน่ารักว่าเขาบอกนะอุ้ย
โอ้ย
หันมายิ้มหวานใส่กล้องหนึ่งนะคะอุ้ยนะคะ
อ่ะซูมเข้าไปค่ะซูมเข้าไป
ซูมพี่หมึกสิซูมพี่หมึกสิพี่หมึกยิ้มหน่อยสิคะพี่หมึกนี่
ไม่ เย้
ความยิ้มหวานของควานฉันก็คือ number one นะจ๊ะหนูว่าไม่ได้นะคะ
มา
ที่นี่พวกเราอัธยาศัยดีทุกคนนะคะเพราะว่าการมาอยู่รวมกันของพวกเราคือเขาคัดมาแล้วนะคะคือต้องหน้าตาดีนะคะที่นี่ เก่งไม่เก่งไม่เป็นไรนะคะเราไม่สอบเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะเราสนใจหน้าตาอย่างเดียวนะคะที่นี่ <laughs> เราคัดที่หน้าตานะคะพนักงานที่นี่นะคะควานที่นี่ด้วยนะคะ
สะอาดเกลี้ยง
FC ป้อควานแล้วหนึ่งนะคะถูกต้องนะคะแม่ๆนะคะรอยยิ้มพิมพ์ใจของพี่หมึกนะคะโอนดาวกันมาได้นะคะให้กำลังใจพี่หมึกนะคะส่งดาวมาได้นะคะ แซวพี่ควาน <laughs> ควานสถาบันนี้สุดยอดทุกคนนะคะถูกต้องนะคะปรบมือค่ะ ปรบมือสิคะรออะไรนะคะลำปางตอนนี้อากาศไม่ค่อยเย็นแล้วนะคะมาดูซิมาดูแสนหวานเล่นกับพี่หมึกซินี่ อยู่ในช่วงของการ big cleaning นะคะในยามเช้านะคะ พี่ควานมีแฟนหรือยังคะเขาถามมานะสิ อะไรนะ มีแล้วว้าย
มีแล้วหวา
มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะ วันหลังมีก็ต้องบอกว่าไม่มีก่อนนะคะ เราจะสูญเสีย FC ของเราไปไม่ได้นะคะ พี่ปาก็มีเมียแล้วนะคะเราก็ต้องบอกว่าไม่มีนะคะ นะคะ มีคนมาเม้นในอัลบั้มรูปพี่ปาว่าวาสนาผู้ใดเนาะนะคะเกือบจะเม้นไม่บอกแล้วคะวาสนาน้องเมย์เมียพี่ปาร์คนะคะก็เกรงใจนะคะสงสารแอดมินนะคะ นะคะ ว้ายแบบ <laughs> ว้ายเสียดายจังนะคะ เมียไม่ใช่แฟนนะคะจะไปสนใจอะไรนะคะ
เมียไม่ให้มีแฟน
เมียไม่มีแฟนนะคะ อกหักไม่กล้าบอกเมียนะคะหนึ่งนะคะ <laughs> แม่แม่โดนคุมกำเนิดนะคะแอดโปรดและสนุกดีขำตลอดเลยค่ะอย่าไปหัวเราะดังนะคะเดี๋ยวเจ้านายรู้นะคะเราค่อยๆเงียบๆนะคะอยู่ที่โต๊ะของเรานะคะ ไว้แรงมากแม่เมย์ดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะแฟนพี่ปางนะเขาชอบแอบเข้ามาดูเรานะคะ ล่าสุดโพสรูปผัวเขาก็ไม่ได้ขอเขานะคะ <laughs> ขอตอนนี้เลยละกันนะคะ ความจริงใจนะพี่หมึกจริงใจนะคะถูกต้องนะคะ
เหมือนพ่อปิว
นะคะ
<laughs> เมียไม่ให้มีแฟน
เมียไม่ให้มีแฟนนะคะควานเรานะคะ
ตอนนี้กี่โมง9:40
เขาบอกว่ากรี๊ดรอเจอพี่ปาค่ะมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะเข้าไปกรี๊ดให้นะคะจะถ่ายให้ทะลุรูขุมขนพี่ปาไปเลยนะคะวันนี้นะคะ รอคอนเทนต์ควานหล่อบอกต่อด้วยเราอยากจัดมากนะคะตามติดชีวิตช้างจริงๆเราจะมีช่วงควานหล่อบอกต่อด้วยแล้วเราก็หยุดการถ่ายทำไปเนื่องจากพอหมดโควิดก็แอดมินทุกคนไม่ว่างเลยนะคะ
เออตอนนั้นใช่ตอนนั้นที่ถ่ายเพราะโควิด
ใช่เราได้ถ่ายเพราะโควิดนะตามติดชีวิตช้างนะคะเริ่มต้นจากโควิดแล้วก็จบลงที่โควิดนะคะเราก็ไม่ได้ถ่ายต่อเลยนะคะเพราะว่าแอดกับตากล้องไม่ว่างนะคะ
คอมก็ไม่พร้อมกล้องก็ไม่พร้อม
คอมพิวเตอร์ กล้องก็ไม่พร้อมนะคะFC ท่านใดที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนะคะอยากจะ บริจาคกล้องถ่ายรูปโดรนอุปกรณ์ถ่ายทำหรือว่าคอมพิวเตอร์ในการตัดต่อให้กับเรานะคะสามารถทำได้เพื่อให้เราสามารถอัพคลิปได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ขอบพระคุณสำหรับดาว50ดวงนะคะอันนี้คือเป็นกำลังใจให้ FC ด้วยกันเองใช่ไหมคะในเรื่องของการพี่ปังมีเมียแล้วนะคะ <laughs> มีเมียไม่มีผลค่ะเชิดเชิดนะคะเชิดใส่นะคะเวลาเจอเมียควานทำหน้าไงคะเราก็ยิ้มทำหน้าอิ่มบุญใส่นะคะเราเชิดนะคะ แล้วเราทำไงต่อคะยกมือไหว้ค่ะพี่สวัสดีค่ะนะคะ <laughs> อย่าไปสนใจเมียเขานะคะเราก็แอบปลื้มเข้าไปนะคะเซฟรูปเราเอาไปดูของเราเองนะคะ ยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียวไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ
แนะนำควานคอนเทนต์แนะนำควานได้
ได้
แต่ว่าควานอยู่คนละที่เลย
บอกช้างที่ดูแล ส่วนใหญ่นะคะบริเว
ต้องใช้เวลาถ่ายนาน
นที่นี่อย่างที่บอกนะคะเราดูแลช้างทั้งหมด 2,000 กว่าไร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะพี่ควานทั้งหมดนี้เราต้องใช้เวลาถ่ายทำประมาณ3 ปีครึ่งนะคะ <laughs> รบกวนแอดมินติดตามชมด้วยนะคะเราจะไปแนะนำพี่ควานแต่ละท่านที่ดูแลช้างแต่ละจุดเนาะนะคะ ชอบตรงทำหน้าอิ่มบุญนะคะถูกต้องนะคะไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราทำหน้ายิ้มแล้วก็อิ่มบุญใส่นะคะเขาก็จะงงๆกับเรานะคะแล้วก็มองข้ามเราไปนะคะรักควานต้องรักเมียควานด้วยใช่ไหมคะ love me love my เมียนะคะนะคะ นะคะถูกต้องนะคะเราเก็บรูปไว้นะคะอย่าไปสนใจเรื่องของเมียเขานะคะเมียเขามีเมียก็เรื่องของเขานะคะไม่เกี่ยวกับเรานะคะ นะคะ พี่จุ้ยอยากเห็นน้องมีนาอีกค่ะพี่จุ้ยคะ
เดี๋ยวรอหลัง 14ก่อนนะคะ
หลัง 14 กุมภาพันธ์นะคะช่วงนี้แอดมินนะคะวันนี้เครื่องแบบไม่ได้ใส่กันแล้วนะคะเพราะว่าเตรียมตัวมาเป็นแรงงาน
แล้ววันนี้ต้องกลับค่ำกันด้วย
กรรมกร ใช่ค่ะวันนี้กับพรุ่งนี้แอดมินต้องกลับค่ำนะคะ
เตรียมงานค่ะเตรียมงาน
เตรียมงานโคชบาลสารรักนะคะ
เล่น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 ไปเลย
ใช่นะคะควานของพี่นิ้งหน่องหล่อทุกคนเลยพี่หน่งก็หล่อนะคะว่าไม่ได้นะคะ พี่หน่งพี่ปาร์คนะคะเป็นควานคอแล้วก็ควานตีนของพี่นิ้งหน่องนะคะ
เล่นโซ
อันนี้เล่นโซ่นะบางเชือกแกะโซ่ได้ฉันนี่อึ้งเลยนะคะ
<laughs> จะไลฟ์ถึงเที่ยงไหมคิดว่าแบตไม่น่าจะอยู่พร้อม
<laughs> ไม่น่าจะอยู่นะคะตอนนี้เหลือ 47% นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้แบต
Samsung S23 Ultra Max
Samsung S23 Ultra Pro Max นะคะ
Pro
<laughs> Pro Max นะคะพี่ปาร์คอยู่ที่ลานแสดงนะคะจะอยู่ที่ลานแสดงเป็นหลักนะคะเพราะว่าปกตินิ้งหน่องจะอยู่บริเวณด้านหลังสแตนห้องเรียนของช้างของเรานะคะ แต่ตอนนี้นิ้งหน่องเราตกมันนะคะก็พี่ปาร์คก็จะช่วยขี่ช้างเชือกอื่นด้วยนะคะช้างเชือกอื่นหลายเชือกเลยใครพี่ควานคนไหนที่มีทักษะในการขี่ช้างส่วนใหญ่จะได้ดูแลช้างงานะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูแลช้างงาก็จะสามารถขี่ช้างตัวเมียได้ถ้าเกิดว่าช้างเชือกนั้นเขาโอเคนะเพราะว่าช้างตัวเมียบางเชือกก็ไม่โอเคกับกลิ่นของควานบางคนเหมือนกันนะอาจจะมีความ
เราไป
เหมือนเราเนาะเหมือนความแบบถูกชะตาไม่ถูกชะตาอย่างนี้นะบางคนก็ช้างไม่ชอบหรือว่าช้างไม่ชอบช้างด้วยกันหรือว่าช้างไม่ชอบควานอย่างนี้นะก็มีนะคะ
ช่างเขามาออกกำลังกายบ้างไหม
พลายนิ้งหน่องหมายตาสาวๆในศูนย์บ้างไหมคะนิ้งหน่องนี่เป็นพลายที่กลัวสาวๆนะคะเท่าที่เห็นถ้าเกิดว่ามี สาวๆเดินผ่านนิ้งหน่องมักจะหันก้นใส่นะคะกลัวนะคะไม่เหมือนพี่โจนะคะพี่โจหันหน้าใส่นะคะวิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวเลยนะคะพี่โจนะคะ แอดไม่ไปถ่ายพี่ทูหรอคะไปถ่ายพี่ทูกันนิดนึงนะคะอยากเปิดประมูลมากเลยนะคะ ตรงนั้นใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวโอเคนะคะ แม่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  แม่แม่ตามมานะคะลงจากต้นไม้กันมาหรือยังคะแม่แม่ตามมานะคะ
ที่ไหนวะอ๋อโอเค
นี่ โอ้ตายแล้วเราเห็นชัดมากวันนี้สุดแล้วค่ะ
อันนี้สุดแล้วใช่ไหม
น่าจะสุดแล้วสุดแล้วค่ะไม่ได้แล้วนะคะ เห็นพี่ทูกันไหม
คิดถึง
คิดถึงมากนะคะ
พิมพ์คิดถึงบอกทูหน่อย
กด1เท่ากับคิดถึงนะคะกด1มาเลยนะคะ ช่วยถักเปียกอหญ้ากอนั้นหน่อยค่ะอยากถักให้มากนะคะ ขอมอบดาวในการส่องพี่ทูนะคะ50ดวงขอบพระคุณมากนะอุ้ยกด love มารัวๆเลยนะคะ โอ้ยหล่อนะคะตกมันก็หล่อทำอะไรก็หล่อนะคะคนมันหล่อนะคะช่วยไม่ได้เลยนะคะ
จริงถ้าเป็นคนนี้คือหล่อมาก
หล่อมากหล่อมากเพราะว่าผิวสวยแล้วก็งางามมากนะคะตาหัวหูสวยหมดเลยกด1มาเต็มเลยนะคะ
อุ้ย มีสาวแอบมองมีสาวแอบมอง
1 1 1 1 อุ๊ย
สาวแอบมอง
มีสาวแอบมองพี่ทูนะคะเนี่ย
สาวข้างบ้าน
สาวข้างบ้านนะคะ ชัดมากชัดสุดนะคะ ไปไหนแล้วนะคะทางนี้นะคะนี่ พี่ทูเห็นแม่แม่ไหมลูกนะคะ
กั้นหายใจ
กั้นหายใจเลยนะคะ มือถือห้ามสั่นเด็ดขาดนะคะกด1มารัวๆเลยนะคะ จ่ออยู่ที่ทูที่เดียวเลยค่ะแอดโอเคค่ะ sorry นะคะเราย้ายกล้องไปแอบดูใบตองแป๊บหนึ่งนะคะ2 วินะคะ ขอบพระคุณสำหรับดาว100ดวงนี่คือค่าแอบดูใช่ไหมคะ ค่าแอบดูนะคะ วันนี้เราเห็นถือว่าเราเห็นชัดมากนะวันนี้นะคะตัดเสาต้นนั้นออกด้วยนะคะนอกจากประมูลกอหญ้าแล้วแม่ๆต้องประมูลเสาต้นนั้นด้วยนะคะ ประมูลนะคะ ทูได้ยินแม่ไหมลูกแหกปากดังไม่ได้นะคะเดี๋ยวหมอด่านะคะเราต้องเงียบไว้ก่อนนะคะเรา แอบดูลูกชายนะคะในระยะไกลประมาณ500 เมตรได้นะคะจากตรงนี้นะคะเราต้องขอบพระคุณ S24 Ultra Pro Max นะคะของพี่จุ้ยนะคะS23 นะคะอยากได้ S24 นะคะ จะได้ซูมได้ชัดแกล่มกว่านี้นะคะขอบพระคุณสำหรับดวงดาวนะคะ ดีใจ ดูของแอดโปรดเห็นทูชัดนะคะ <laughs> ดูของแอดโปรดเดี๋ยวนะคะมันตีความหมายได้หลายอย่างนะคะคำนี้นะคะ ดีใจดูของแอดโปรดนะคะ แอดไม่ต้องไปไหนนะคะดาวกำลังมาเพียบเลยขอบพระคุณสำหรับดวงดาวทุกดวงค่ะรางวัลพรีเมียมก็มานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ดาว100ดวงก็มานะคะตอนนี้ดาวเราไปที่ 1,165 ดวงแล้วกราบทุกท่านนะคะ เปิดประมูลเสาและกอหญ้าต้นนั้นนะคะตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะเรามาแอบดูผู้ชายกันนะคะตอนนี้นะคะผู้ชายหล่อด้วยนะคะ แล้วเขาอยู่ไกลเหลือเกินนะคะ ไปใกล้ก็ไม่ได้นะคะ โอ้ พ่อปิวตัดหญ้ากอที่บางด่วนนะคะ
อุ้ยน้ำมันเหมือนน้ำมันไหลแล้วนะ
ขอบพระคุณสำหรับดวงดาวนะคะ อุ้ยใช่เหมือนน้ำมันไหลแล้วใช่ไหม
หรือว่าหู
รอยหูปะจุ้ยรอยหูถ้าน้ำมันจะไหลข้างๆตานี่
อ๋อใช่รอยหู ไม่ใช่น้ำมัน
อย่าไปสนใจท่าแอดมินเลยนะคะปล่อยผ่านไปนะคะ
สายตาไม่ค่อยดีค่ะ ไกลไปนิดนึง
อยากฟังเสียงแปดหลอดน้องไม่ค่อยร้องนะคะตั้งแต่ตกมันนะคะแต่ว่าการโยกการสะบัดหูก็ทำให้เห็นว่าน้องก็อารมณ์ดีปกตินะคะนี่ยืนโยกเฉยๆยังหล่อนะคะคนอะไรหล่อขนาดนี้นะคะ วันนี้พี่ทูใจดีหันหน้ามาทางเรานะคะปกติเขาจะหันตูดหรือไม่ก็เห็นหูน้อยๆนะคะอยู่หลังกอหญ้านะคะ วันนี้เราเห็นหน้าเลย แอดไปนั้นแล้ววันนี้นัดกับพี่ทูไว้นะคะโทรบอกเมื่อคืนนะคะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายหันหน้ามาทางนี้หน่อยนะคะ ถ้าแกร้องตอนนี้ก็คือกรี๊ดเลยนะคะ เมนวิ่งไวอ่านไม่ทันเลยนะคะแม่ๆกดไลค์กด love กันมารัวๆเลยนะคะตอนนี้นะคะ